สวัสดีครับผมวันนี้ร้าน Terbikeshop นะครับพามารีวิวรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับผมนั่นก็คือ Honda CB 500F นะครับปี 2021 ขอบอกว่าคันนี้สวยสดงดงามกันเลยทีเดียวนะครับเรามาชมกันดีกว่าว่ารถตัวนี้มันสวยสดงดงามกันยังไงนะครับ คันนี้จะเป็นรถเดิมๆนะครับผมสวยๆเลยรถสีแดงนะครับ ชุดสีสวยๆสีแดงดอกยางเหลือๆแน่นอนนะครับผม เรามาดูกันท้ายกว่าว่าคันนี้เป็นรถที่ มีไฮไลท์มากๆนะครับผมไฮไลท์ยังไงเรามาดูท้ายคลิปกันเลยนะครับ ดูชม detail รอบคันอันนี้จะเป็นรถเดิมๆนะครับท่อเดิมๆนะครับผมสวยๆใสๆกันเลยทีเดียวนะครับผม ผ้าเบรกเขาบอกว่าเหลือๆแน่นอนนะครับท้ายสั้นท้ายเดิมก็ยังเป็นท้ายเดิมอยู่เลยนะครับผมท้ายยังเป็นท้ายเดิมอยู่เลยนะครับ ขออภัยนะครับที่พูดผิดตะกี้ โซ่สเตอร์นะครับใช้ได้อีกยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับผมบอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปถือว่าโชคดีมากๆนะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ชุดสีแดงสวยสดงดงามนะครับขอสวยๆนะครับ อันนี้มีของแต่งเป็นกันรอยถัง H2C นะครับผมติดมาจากศูนย์เลยนะครับผม กันรอยฝาถัง H2C นะครับผม เรามาชมกันดีกว่าคันนี้วิ่งมากี่กิโลนะครับ คันนี้วิ่งมาเพียง โฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อยกล้อง368กิโลเองใหม่กว่านี้ก็ออกศูนย์แล้วครับผม เรามาฟังเสียงกันดีกว่า รถ300โลไม่คิดว่าจะมีอยู่จริงนะครับแต่มีอยู่ที่ร้าน Terbikeshop นะครับผม รถสวยๆเลยนะครับผม Honda CB 500F คันนี้นะครับปี 2021 นะครับเลขไมล์300 โลเท่านั้นนะครับเปิดราคาอยู่เพียง 159,000 บาทนะครับผม ราคานี้ขอบอกนะว่า ซื้อนี้คุ้มแน่นอนครับราคานี้บอกว่า ไมล์ขนาดนี้รถคุ้มแน่นอนนะครับถ้าสนใจรถนะครับอย่าลืมเข้ามาชมได้ที่ร้าน Terbikeshop ร้านตั้งอยู่ที่กทมเขตหนองจอกนะครับผมหรือสามารถติดต่อเข้ามาทางที่เพจร้าน Terbikeshop แล้วก็เบอร์ติดต่อที่ขึ้นอยู่หน้าเพจได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง YouTube กันด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ในต่อๆไปด้วยนะครับ รถรุ่นต่อไปจะเป็นรถอะไรอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับกดดาวไว้ที่เพจร้านกันด้วยนะครับผมโอเคขอจบรีวิวเพียงเท่านี้สวัสดีครับ